มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต๊ะ นารากรแนะพรรคก้าวไกลควรที่จะเปลี่ยนฝ่ายกฎหมายก่อนเปลี่ยนประเทศ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพจ Facebook ได้โพสต์ภาพการสนทนาผ่านระบบข้อความในไลน์กลุ่มของพรรคก้าวไกลระบุประมาณว่าคุณชัดวนันท์อดีตสสพรรคก้าวไกลโชว์หลักฐานคุยไลน์กับพรรคก้าวไกลได้ขอถอนตัวออกจากผู้สมัครบัญชีรายชื่อก่อนสมัครสองวันเพราะตัวเองถือหุ้นสื่ออยู่ นั่นทำให้หลายคนสงสัยว่าขนาดสมาชิกยังทราบว่าหากมีการถือหุ้นสื่อตนเองจะไม่ผ่านคุณสมบัติการเป็นสสแต่ทำไมหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงไม่รู้ หัวหน้าพรรคคนก่อนก็สอบตกเรื่องนี้มาคนนี้ก็สอบตกเรื่องเก่าเป็นเพราะเหตุใด เกี่ยวกับเรื่องนี้ต๊ะ นารากร ติยายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าเราว่าพรรคก้าวไกลควรจะเปลี่ยนฝ่ายกฎหมายของพรรคนี่เป็นความเห็นของปุถุชนธรรมดาที่มองโลกตามความเป็นจริง มองจากความผิดพลาดสองเรื่องใหญ่ๆ หนึ่ง หัวหน้าพรรคสะดุดปมถือหุ้นสื่อทั้งสองคน สอง ไม่ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของคนที่รับมาเป็นบอดี้การ์ดของหัวหน้าพรรคเคยติดคุกคดีอุ้ม ปล้น รีดทรัพย์ ปลอมเอกสารเป็นตำรวจพ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าจะอ้างว่าบอดี้การ์ดที่ชื่อต้นเป็นคนที่บริษัทรักษาความปลอดภัยส่งมา ข้ออ้างนี้เราว่าฟังไม่ขึ้น เพราะการรับคนมาทำงานในตำแหน่งสำคัญคืออารักขาผู้นำของพรรคนั้น ฝ่ายกฎหมายของพรรคควรที่จะตรวจสอบด้วยตนเองอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เอาใครก็ได้ที่บริษัทส่งมา ขนาดเราเองเจอทนายที่มีนิสัยประมาททำคดีไม่รอบคอบ เรายังตัดสินใจเปลี่ยนทนายทันทีไม่ต้องรอให้ความเสียหายเกิดขึ้นแม้ว่าจะจ่ายค่าทนายไปครบหมดแล้วก็ตาม ตามใบแจ้งหนี้ที่ฝ่ายทนายส่งมาทั้งๆที่ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย เรื่องฝ่ายกฎหมายของพรรคที่ทำให้เกิดความเสียหายหลายครั้งหลายหน ผู้บริหารของพรรคก้าวไกลควรที่จะตัดสินใจเปลี่ยนสักที ก่อนจะเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนฝ่ายกฎหมายของพรรคก่อนเถอะด้วยความหวังดีจากประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ